เมื่อจะทำผัดผักบุ้งลอยฟ้าแต่ไม่แอคทีฟ
เฮ้ยก้อง ทำผักบุ้งลอยฟ้าให้กูกินหน่อยดิ
ฮะ
นี่เดี๋ยวมึงโยนมาดิกูรับเอง
ผักบุ้งนะ
ผักบุ้งลอยฟ้า
กินธรรมดาไม่เป็นอ่ะไม่อยากกินลอยฟ้า
ทำไมอ่ะทำให้หน่อยไม่ได้ไงหิว
รอแป๊บ
มึงโยนทำงานมาแล้วเว้ย อุ้ย เฮ้ยไม่ธรรมดา
เอารับ
เฮ้ย ไม่ลง
รับไม่ได้
มึงเย็นมึงเป็นอะไรเนี่ยมันไม่ลงเลยกูอดกินแล้วเนี่ย
รับไม่ได้อ่ะ
มึงมีแรงปะเนี่ยไหวปะเนี่ย
โอ้
เมื่อจะทำผัดผักบุ้งลอยฟ้าแบบแอคทีฟขั้นสุด
โอ้ยสดชื่นชาร์จพลังแอคทีฟมาพร้อมลุย
เฮ้ยก้อง
ว่าไง
ทำผักบุ้งลอยฟ้าให้กินหน่อยดิ
ได้เดี๋ยวเพื่อน
เดี๋ยวกูจัดให้เอาแบบไฟลุกบึ้มบึ้ม
หอมเว้ย เยอะๆเลยประชุ่มประชวย
ผัดเยอะๆเพื่อน เฮ้ยโอ้โห งามสุดยอด
โอ้โหเป็นไงควันท่วมควันท่วม
ใกล้ยังใกล้ยัง
มาไอ้เด้มึงรอรับได้เลย
มา สวยสวยงาม
เออ
แล้วเรามาซิ่งมามามา โอ้ โอ้ยไอ้เฮ้ยสุดยอดเพื่อน มา รออยู่
เอา
เฮ้ยจานที่สองก็มา
เอาไป
เฮ้ยโอ้โหจานสามก็มาแฮตทริกเพื่อนโอเคเลยมึงนี่ซิ่งจริงๆไหนดูดิซิ่งจริงป่ะซิ่งงานงานงานซิ่งอร่อยอ่ะ
มาจานสุดท้ายแล้ว
โดนไปไหน
ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวมึงรอไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวกูมา
ให้กูรอ
เออ
ได้กูรอ ยังไงมันก็ต้องลงมาอยู่แล้ว นั่งรอก็ได้วะ มืดแล้วเหรอมึงยังไม่ลงมาอีกเหรอ2 วันแล้วนะเว้ยเนี่ย มันโยนได้ไงวะไหนกูลองดูดิ โอ้โหอย่างเก่งก็ไม่เกินราคานี้หรอก มืดอีกแล้ว ปากโบงมึงจะลอยไปถึงไหน
หลายสิบปีแล้วผักบุ้งลอยฟ้ามันลอยจริงๆลอยจนไม่ร่วงลงมาจะกินใบไม้แทนผักบุ้งแล้วเนี่ย <coughs> ใบไม้ติดคอ
แค่มีโฟกัสก็ active เมื่อจะกินหมูกระทะแต่ไม่ active
พี่ตา ก่อไฟหน่อยดิ ไฟไม่ติดอ่ะ ก่อไฟหน่อย
โอ้ ให้เลี้ยงแล้วยังมาให้ก่อฟืนอีก
เออ หรือมันไม่ติดเนี่ยก่อให้ผมหน่อย
เออ
จะติดไหมเนี่ยพัดแบบแรงๆหน่อยดิ
พี่ต้าหนูหิวแล้วเนี่ย
เหนื่อย
เออจะได้กินไหมเนี่ยวันเนี้ยทำไมกลัวไฟมันแรงไงป่วยปะเนี่ยพัดเหมือนคนป่วยเลย
เออใจเย็นหน่อย ก็ติดแล้วมั้ง
เร็ว หิวแล้วเนี่ยโอ้พัดแรงๆหน่อย
เต็มที่แล้วสุดแรงแล้ว
โอ้โห
เมื่อจะกินหมูกระทะแบบ active ขั้นสุด
หอม ชาร์จพลัง active
อืมพี่กลิ่นตัวหอมจังเลยอ่ะขอไปนั่งด้วยนะ
ไอ้อยู่เนี่ยไม่ต้องไปแล้วพี่ตาก่อไฟหน่อย
ได้เลยไอ้น้องรัก
เออ
<laughs> วันนี้พี่ฟิตมาก
สุดยอด
เฮ้ย ว้า ขึ้นมาอีก มา อ้าวเสร็จแล้วน้องรักกินได้มาลงกระทะเลย ว่าสุกแล้วแหละ สุกเลย พี่ว่าไหม้แล้วแหละ
ยังกินข้าวเสร็จผมนี่ผมต้องไปสระผมอีกเวลากินหมูกระทะแม่งกินติดหัวหมูกระทะโคตรเหม็นเลยไม่ชอบติดหน้าติดหัว ไม่ชอบ
เหรอ
เออเดี๋ยววันนี้เด็กกลับไป
เฮ้ยเฮ้ย
สระผมเนี่ยยังไม่ไหม้เพิ่งเอาลงเอากินดิเว้ยมามองเลย
ไหม้แล้ว ไฟแรงเลยเนาะ
เออก็โหพี่พัดแม่งโคตรแรงไงสุดยอดแรงพี่แม่งเยอะว่ะสุดยอดมากินแล้วมองอยู่ได้ไม่กินไงทำไมหน้าผมเลอะเลยมองจังเลยนะฮะกวนตีนไม่มองหน้ามากิน
ไม่แล้ว
แค่มีโฟกัสก็ active เมื่อมาซ้อมมวยแต่ไม่ active
มาดิมารีบใส่นวมเลย เฮ้ยเมลวันนี้มาสายวะใส่นวมเร็วๆเลยอืดอาดยืดยาด เอานะเหมือนเคยนะไงมึงนักเอา เฮ้ยเอาหนักดิ หนัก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  เฮ้ยอะไรวะ ไปทำอะไรมาทำไมไม่ผิวเหมือนแต่ก่อนเลยวะ โถ่เฮ้ยว่ามึงเลิกเล่นมวยดีกว่าถ้ามึงเป็นอย่างนี้นะมึงไปเต้นแอโรบิก
เมื่อมาซ้อมมวยแบบแอคทีฟขั้นสุด
โอ้ยครับผม โอ้ย active เว้ยวันนี้ ไป
ที่ แชมป์จะได้กลับมาเป็นของมึงสักทีหนึ่ง อ๋อนั่งนัก นัก ดีดี ดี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  เดี๋ยวแป๊บนึง พอ
อะไร
มึงจะเตะกูถึงชลบุรีเลยไหมเนี่ยกูยังไม่อยากกลับบ้าน
อ๋อขอโทษทีพี่
โอ้
active ไปหน่อยเร็วลุกเร็วต่อมา
เฮ้ยว่าไหนก็มาแล้วว่ากินก๋วยเตี๋ยวดีกว่าป่ะ
เลี้ยงนะ
ฮะ
เลี้ยง
มึงเตะกูมาถึงนี่กูตังค์ที่ไหนอ่ะเป็นไว้ก่อนรู้จัก เออ นี่ขอน้ำก่อนเลยหิวโอ้ย
แค่มีโฟกัสก็แอคทีฟเมื่อซักผ้าแต่ไม่แอคทีฟ
เมื่อไหร่จะเสร็จวะเนี่ยวันเนี้ย
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน
เออ
ซักผ้า
วนทำเหี้ยอะไรเนี่ยก็อยู่ตรงเนี้ย ไม่เห็นเลย
เฮ้ยซักผ้าพอดีเลยเฮ้ยฝากตัวดินี่เลอะซอสเฮ้ย
เออ
ฝากหน่อยตัวหนึ่งเลอะซอส
อะไร
ฝากตัวหนึ่งไหนๆก็ซักแล้ว
โอ้มึงไม่ซักของมึงเองไง
ก็มึงก็ซักอยู่พอดีไงไหนๆก็ซักแล้วอ่ะฝากตัวหนึ่ง
เอา ก่อนมา
เออขอบใจมากเพื่อน อ่ะ
แปะหัวนมด้วยเหรอ
ไปถ่ายงานมา
อ๋อ คนบ้าเลยแปะหัวนมอยู่บ้าน ทำเหี้ยอะไรมาเนี่ยมันซักไม่ออก
ออกแรงหน่อยสิขยี้แรงๆอ่ะ อุ้ยขยี้แต่หน้ามือไม่ออกเลย
โอ้ย
ใช้แรงหน่อยมีแรงไหมเนี่ย
โอ้โหเหลือเฟือ
อ่ะ
มึงเอาไปซักเองไป
ตรงไหน
โอเคนี่กูก็เยอะอยู่แล้วเนี่ยฮะ นี่เสื้อไซส์ M ใครหลงมากูยังไม่รู้เลยเนี่ยไอ้สัตว์กูไม่ใส่ไซส์ M เสื้อไซส์ M
ออกแรงนิดนึงมันก็ออกแล้วเนี่ย
เสื้อไซส์ M ของใครไว้เหี้ยเสื้อเก่ากูวะ
เมื่อซักผ้าแบบ active ขั้นสุด
เอาสักหน่อยเว้ยจะได้ตื่นตัว เฮ้ย เรียบร้อยกูบอกเลยกูซักได้ทั้งวันวันนี้ ซักได้ทั้งวันกูบอกเลยงานเนี้ยมาเท่าไหร่เนี่ย
เฮ้ยเพื่อน
อะไร
ซักผ้าอยู่เหรอ
มึงเห็นกูทำอะไรอะตำส้มตำมั้ง
เฮ้ยพอดีเลยฝากตัวนึงดิเลอะซอส
โอ้ยสบายใส่มาเลย
เฮ้ยขอบใจมากเพื่อน นี่ อ่ะ
มึงก็วางสิโอ้ แห้งละ วันรีดให้ด้วย
โอ้โห สุดยอดเลยเพื่อน
ยอดปะ
โคตรเจ๋งอ่ะ
แห้งเลยปะ
แห้งเลย
แห้งเร็วแห้งเร็วกว่าผมอีก
โอ้ย
เป็นไง
ขอบใจมากเพื่อน
อะไร
โอ้โหยิ่งกว่าเครื่องอบผ้าอีก
โอ้โหแป๊บนึงล้างตาเลยซักก่อน
อุ้ยสะอาดเลยโอ้โหสุดยอดเพื่อนขอบใจมาก
ไอ้ยัน โคตรเหนื่อยเลยเนี่ย ทำไมอ่ะ
มึงไม่เห็นจริงๆเหรอเนี่ยซักผ้า
พอดีเลยเพื่อนเสื้อเลอะเพื่อนฝากหน่อยดิ
ได้เอาลงมาเลย
เป็นง่ายนี่มันเลอะเยอะนะเว้ยเพื่อน เลอะเยอะกว่าเดิมอีกเพื่อน
มึงอาบน้ำได้ไหม
ไม่อาบ เดี๋ยวทำงานต่ออีกเนี่ยเลอะสีเดี๋ยวออกไปข้างนอกอีก
โอเค
เฮ้ยขยันว่ะ
มึงเลอะสีมาใช่ไหม
ใช่
ผ้ากูเลอะสีหมดแล้ว ไม่กล้าสะบัดเลย กลัวเลอะกูจะสะบัดดีไหม
สะบัดเถอะ
แห้งแล้ว
เฮ้ย
ไม่ต้องรีดด้วย
มึงทำได้ไงเนี่ยไปรับจ้างซักผ้าไหมผมรีดด้วย
ไม่มีอะไรซักของตัวเอง
โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากเหนื่อยป่ะ
ฮะ
เหนื่อยไหม
ไม่เท่าไหร่กูเคลียร์น้ำก่อนแป๊บนึง
โอ้ย ดีจังโอเคขอบคุณมากเพื่อนนะ
ยกดิ
สดใสชัยโสโรเพื่อนเฮ้
มึงล้างหน้าก่อนไหม
กูล้างในห้องน้ำดีกว่า
โอเค
อาบน้ำได้
ยัดเลย ว่าไง
ซักเสื้อกูหน่อยเลย
โอ๊ยสบายแล้วเสื้อมึงไปได้อะไรมา กล้อง กล้อง ไอ้เหี้ยตายตั้งแต่เล่มแรกแล้วมั้งกูว่าใจคอไม่น่าจะโหดเหี้ยมขนาดนี้ด้ามไม่ซื้อร้านเดียวกันด้วยกูว่ากล้อง กล้อง
แค่มีโฟกัสก็ active Focus Climax ครั้งแรกกับ Adrenaline Perfume Booster นวัตกรรมที่กลิ่นหอมกระตุ้นให้รู้สึก active ได้จริง ปลุกพลังตื่นตัว หอมเพิ่มเสน่ห์ได้ยาวนาน มีทั้งโรลออน ให้พลังความหอมพร้อมปกป้องด้วย Adrenaline Perfume Booster ปกป้องระงับกลิ่นกาย ยาวนานตลอดวัน และยังแห้งสบายผิว และยังมี Perfume ให้พลังความหอมพร้อมปกป้องด้วย Adrenaline Perfume Booster ปกป้องระงับกลิ่นกายได้ยาวนาน บอกเลยมีกลิ่นเดียวกันทั้งโรลออนและน้ำหอม หาซื้อได้ที่ Big C Tang Hua Seng ร้านค้าใกล้บ้าน Shopee Lazada และ Facebook Fanpage Focus for Men
มาจริงปะเนี่ย
เฮ้ยมึงยังไม่เลิกห้าวอีกเหรอเฮ้ยนี่ไม่ได้ว่ามีเรื่องกับคู่อรินะ
เออมีเรื่อง
โดนเมีย
โดนเมีย
จับได้
เฮ้ย
ไปซื้อพ็อป
ไอ้นี่กระจอกโดนเขาแทงกูมีจะแทงเขาไอ้สัตว์
เดี๋ยวเรื่องเมียเขายังไม่เคลียร์เลย
แทงหวยเลย
เมียเขายังไม่เคลียร์มึงมาอีกแล้วแล้วทาสีมันซะเยอะเลยสัตว์เอาก็กระมังกูเหลืองไปหมดเออไหนๆพวกมึงก็อยู่แล้ว เออช่วยซักเสื้อกูหน่อย
ไม่ได้เลอะอะไร
ไม่ได้เลอะแป๊บสี ซอสมึงว่ากูไม่เลอะอีกเหรอ เฮีย
เลอะอะไรอ่ะ
ซักได้ปะเนี่ย
อะไรนะ
เสื้อ
เฮ้ยเขาบอกว่าทำแบบนี้มันจะเป็นลางนะเว้ย
ใช่เหรอ
เออ
โอ้ยเฮียเอ้ยรีบถอดเลย
ฮะ
ถอดเด้เฮีย
เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อน
เฮ้ยหลังเต่าเว้ยหลังเต่า
ก็ซิล่าก็ซิล่า
เฮ้ยทะเลอะนี่ซักได้หมดเลยใช่ไหม
ซักได้หมด
ไอ้เนี้ย
โอ้ยเสื้อ
สติอยู่นะ
ไอ้ยี่เลอะเทอะ เลอะเทอะซักไม่ได้หรอกไอ้สัส
เธอแต่อยากเจอเธอตลอด ทำไมมันเหลืองงี้วะ
ฟันในตาหาว
โอ้โหเอาบ้วยไปทางโน้น